สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารวี ลอดซอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3 เลขที่ 15 คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อคุณครูนันทนา ลีลาชัย ครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับการสอนของครูนันทนานะคะ มีรูปแบบการสอนที่แปลกใหม่และเข้าใจง่าย และมีข้อดีสำหรับนักเรียนที่ขาดงาน แต่สามารถตามงานได้ครบค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การสั่งงานในรายกลุ่ม แต่มีวันกำหนดส่งค่ะ ซึ่งทำให้นักเรียนมีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ 2. การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม จะเห็นได้บ่อยสำหรับการเรียนในคาบค่ะ ทำให้นักเรียนมีความสามัคคีกันมากขึ้นค่ะ 3. การมีเกมเล่นของ บทเรียนนั้นๆ ทำให้นักเรียนสนุกสนานกับการเรียนมากขึ้นค่ะ และทำให้ไม่น่าเบื่อค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ คุณนันทนามีความเป็นกันเองกับนักเรียนมากๆ และยังเป็นครูที่สอน สนุกบ้างและเครียดบ้างในบางกรณีและสถานการณ์ค่ะ และสำหรับ ดิฉัน ถือว่าเป็นความยินดีอย่างมากที่ได้เรียนในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูนันทนาค่ะ ขอบคุณค่ะ